นั่งรถทัวร์ไปเที่ยวเกาะช้าง ไปกับเชิดชัยทัวร์คนละ 279 บาท ไปลงที่แสนตุ้ง จุดจอดสองแถว เพื่อไปยังท่าเรือเฟอร์รี่ โดยการขึ้นรถที่ขนส่งเอกมัย ภายในรถทัวร์นั้นเป็นอย่างไร มีอะไรแจกบ้าง เดินทางทั้งหมดกี่ชั่วโมง ระหว่างเดินทางนั้น รถทัวร์มีให้จอดพักบ้างไหม ขึ้นไปนั่งควรนั่งฝั่งไหนดี ไม่โดนแดด ควรนั่งรถไปเที่ยวเกาะช้าง ควรนั่งรอบไหน คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนครับสำหรับการวางแผนก่อนการเดินทาง เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นเดินทางได้ง่ายขึ้น ก่อนรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปใหม่ๆและรับชมก่อนใคร ก่อนที่เราจะเดินทางนั้นมาเริ่มกันด้วยการจองตั๋วกันก่อนเลยครับสำหรับการจองตั๋วนั้นง่ายมากๆ ไม่ต้องเดินทางไปที่ขนส่งให้เสียเวลา แถมเรานั้นเลือกที่นั่งได้ตามต้องการ โดยจองผ่านแอปออนไลน์ หรือถ้าหากใครไม่สะดวกกับการจองผ่านแอปออนไลน์ เราก็สามารถเดินทางไปที่ขนส่งเพื่อจองตั๋วได้เช่นเดียวกันครับ วิธีการจองตั๋วออนไลน์นั้น เพียงเปิดแอปที่ชื่อว่าเชิดชัยทัวร์กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับการเดินทางให้ครบถ้วน อย่างผมเดินทางจากกรุงเทพ เอกมัย ไปยังจังหวัดตราด เพื่อไปลงที่แสนตุ้ง เพื่อที่จะไปเที่ยวเกาะช้าง เมื่อกรอกครบแล้วก็ตามด้วยการกดปุ่มค้นหา รวมไปถึงเลือกช่วงเวลาเกี่ยวกับการเดินทางด้วย สำหรับหน้านี้ก็กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับการเดินทางของผู้โดยสารให้ครบถ้วนครับ ทางด้านที่นั่งของรถนั้นจะมีทั้งหมด 40 ที่นั่ง มีห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่าง ในคลิปนี้ผมจะเลือกนั่ง A5 และ B5 ที่อยู่ติดกับห้องน้ำ สะดวกสบายต่อการปรับเอนนอน เพราะด้านหลังนั้นไม่มีผู้โดยสาร แต่ก็ไม่รู้ครับว่าที่นั่งจริงๆนั้นจะตรงตามกับที่เราเลือกหรือไม่ ต้องไปรอลุ้นในวันที่เดินทางจริงๆ ถัดมาก็ทำการเลือกช่องทางการชำระเงิน ง่ายที่สุดก็จะเป็นการสแกนจ่ายผ่าน QR Code สะดวกสบายมากๆครับกับการจองตั๋วชำระเงินเสร็จแล้วก็มาที่เลือกที่ตั๋ว กดเมนูตั๋วอีกครั้งหนึ่ง เลือกตั๋วอิเล็กทรอนิกส์ กดค้างที่ QR code จากนั้นเราก็จะได้รูปออกมาที่เกี่ยวกับตั๋วเดินทางของเรา ในวันเดินทางจริงๆ เราก็นำรูปนี้ไปแสดงให้กับพนักงานดูได้เลยครับ เพื่อแลกเป็นตั๋วเดินทาง เสร็จแล้วล่ะครับกับการจองตั๋วออนไลน์ง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอน งั้นเราไปชมกันต่อในวันที่เดินทางจริงๆกันครับ ในวันที่เดินทางจริง ให้เรามาถึงก่อนเวลา 20 จนถึง 30 นาที เพื่อความปลอดภัยเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลง เช่น รถออกก่อนเวลา หรือเปลี่ยนสถานที่จอดรถ เมื่อเรามาถึงที่สถานีขนส่งเอกมัยหมอชิดแล้ว ให้เราเดินเข้าไปด้านในเลยครับ เดินหาเคาน์เตอร์ หมายเลข 4 จากนั้นก็ยื่นรูปที่เราบันทึกตั๋วออนไลน์มาไว้ เพื่อแสดงให้กับพนักงานดูครับ
แป๊บนึงดูหน่อยนะ เดี๋ยวนะ A5 กับ B5
จากนั้นเราก็จะได้ตั๋วแบบนี้ออกมา เพื่อนำไปแสดงกับพนักงานก่อนที่จะขึ้นไปบนรถ เมื่อได้ตั๋วออกมาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยครับ เพื่อไปยังชานชาลาที่รถจอด สำหรับชานชาลาที่รถจอดนั้นจะอยู่ที่หมายเลข 21 เอกมัย ตราด สำหรับเราสองคนนั้นออกเดินทางในรอบตี 5จะเป็นรอบแรกของรถที่ให้บริการ นี่ก็จะเป็นรถบัสที่เราจะใช้เดินทางในคลิปนี้ ได้เวลาเดินทางกันแล้ว ไปขึ้นรถกันเลยครับ สำหรับใครที่มีสัมภาระขนาดใหญ่หรือหลายใบ ก็ใส่ไว้ที่ด้านข้างของรถได้เลยครับ หลังจากที่เราขึ้นมาภายในรถแล้ว จะเห็นได้ว่าที่นั่งนั้นไม่ตรงกับที่เราจองมา ที่นั่งที่เราเลือกไม่ได้ติดกับห้องน้ำเพราะมีที่นั่งอีกคู่หนึ่งที่อยู่หลังเรา หมายความว่าการที่เราจองผ่านแอปออนไลน์มา บางจังหวัดก็อาจจะไม่ตรงตามที่เราต้องการนะครับ ดังนั้นอย่าเชื่อเสมอไปว่าที่นั่งจะตรงกับที่เราเลือก ขอย้อนกลับไปตอนที่รถออกมาก่อนครับ หากเป็นรถบ้านเพที่ผมเคยใช้บริการเมื่อครั้งก่อน เลขที่นั่งที่ผมจองนั้นก็จะตรงกันเลย จุดสังเกตก็คือหน้าต่างของรถที่จะไม่เหมือนกันครับ จะเห็นได้ว่ากรุงเทพตราดก็จะใช้รถลักษณะแบบนี้ ช่วงเวลาที่รถออกจริงๆนั้นจะเป็นเวลา 5:07 น.ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของวันนั้นด้วยครับ ถ้าหากมีผู้มาใช้บริการเยอะ รถนั้นก็จะออกช้าและออกไม่ตรงเวลา เมื่อรถออกเดินทาง เมื่อวิ่งเข้าสู่ถนนบางนาตราด ก็ได้จอดแวะที่ร้านแมคโดนัลล์จากนั้นก็ได้มีการแจก จะเป็นเบอร์เกอร์ไก่ ของที่แจกบนรถนั้นก็จะมีน้ำดื่มแล้วก็เบอร์เกอร์นี่แหละครับ ในส่วนของผู้โดยสารนั้นมีอะไรบ้างไปชมกันครับ ที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้ เบาะสีแดงกำมะหยี่ ไม่ได้นุ่มมากครับ อารมณ์ความรู้สึกจะคล้ายคลึงกับการนั่งโซฟาทั่วไป สิ่งอำนวยความสะดวกที่มีอยู่ด้านหน้าก็จะมีที่วางแก้วน้ำ ที่จับเวลาลุกหรือเดิน ตาข่ายใส่ของ ด้านบนศีรษะก็จะมีช่องแอร์ ช่องไฟ ช่องใส่สัมภาระ สามารถใส่กระเป๋าสะพายได้ บริเวณที่นั่งนั้นนั่งได้เต็มที่ นั่งไปนานๆ ไม่เมื่อย ที่วางเท้า มีที่วาง และเราสามารถสอดขาเข้าไปได้ มีผ้าม่านให้ เมื่อแสงพระอาทิตย์ส่องตา การปรับเอนนอนนั้นสามารถปรับเอนนอนได้เยอะครับแต่จะไปรบกวนกับผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลัง ควรปรับเอนนอนให้เหมาะสมครับ สำหรับคนที่สูง 180 เซนติเมตรขึ้นไป หัวเข่านั้นก็จะพอดีกับที่นั่งครับ บริเวณที่วางแขนนั้นสามารถพับเก็บได้เพื่อให้ลุกได้ง่ายขึ้น บริเวณตรงกลางที่นั่งก็จะมีช่องชาร์จแบต ที่มีแล้วแต่ชาร์จไม่ได้ ผมลองเสียบทั้งสองช่อง ก็ยังไม่สามารถใช้ได้ หรือจะเป็นการเปลี่ยนสายชาร์จก็ยังไม่สามารถใช้งานได้ และการย้ายที่นั่งเพื่อทดสอบ ก็ยังไม่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เลยครับ ดังนั้นอย่าลืมพก power bank ติดตัวมาด้วยนะครับ พื้นที่ทางเดินนั้นค่อนข้างที่จะแคบ เวลาเดินจะต้องเอียง มาดูกันต่อในเรื่องของห้องน้ำ ล็อกไม่ได้ ความสูงนั้นอยู่ที่ประมาณ 160 เซนติเมตร ถ้าสูงมากกว่านี้ก็อาจจะต้องย่อครับ มีกระจกไว้ให้ส่อง มีอ่างล้างมือ โถ สายฉีด และถังน้ำ ความเร็วของรถไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจะวิ่งตลอดไม่มีจอดให้พัก ทางด้านจุดหมายปลายทาง เราสามารถเลือกลงได้ครับ แนะนำให้สอบถามกับพนักงาน ตอนที่เราขึ้นรถครับ จะได้คำตอบที่แน่ชัดสำหรับผมนั้นจะลงที่แสนตุ้ง จะเป็นที่จอดรถสองแถวพอดี ที่จะไปท่าเรือเฟอร์รี่ เพื่อไปเที่ยวเกาะช้าง ขึ้นตอนเช้านั่งฝั่งไหนดี ฝั่งที่นั่ง C และ D ครับ เพราะจะไม่โดนแดดนอนหลับสบาย แดดไม่แยงตา สำหรับผมนั่งที่นั่ง A5 และ B5 แดดแยงตามากครับ ด้านอากาศภายในรถ เย็นครับ ไม่ร้อน สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารนั้น ถึงจะมีข้อบกพร่องบ้างในบางจุด ส่วนตัวผมก็มองว่าก็ยังดีกว่าเราขับรถเดินทางเอง และเรานั้นไม่ได้พักผ่อน หากเดินทางกับรถโดยสาร เราได้พักผ่อน แถมยังเก็บเรี่ยวแรงไว้เที่ยวบนเกาะได้ด้วย รวมไปถึงเป็นรถที่มีขนาดใหญ่ เมื่อนั่งไปนานๆประมาณ 5 ชั่วโมง ก็ไม่ปวดเมื่อยครับ และเป็นรถสายเดียวที่ไปจังหวัดตราดที่ออกเที่ยวแรกนั่นก็คือตี 5สำหรับบริษัทอื่นนั้นจะออก 6 โมงเช้าไม่ก็ 7 โมงครับ ทางด้านการจอดส่งผู้โดยสารนั้น หลักๆก็จะมีขนส่งจันทบุรี แล้วก็ตามด้วยจุดต่างๆ ตามที่ผู้โดยสารขอลงครับ เช่น ตามปั๊มน้ำมัน หากผู้โดยสารนั้นจะมาลงที่สถานีขนส่งจันทบุรี เรามาถึงที่นี่ตอน 9 โมงครึ่ง ถือว่าถึงค่อนข้างไวเลยครับ ระหว่างทางนั้นรถไม่ติดและวิ่งมาตลอดทางด้วย ทางด้านผู้โดยสารที่นั่งมาจากขนส่งเอกมัย ส่วนใหญ่ก็จะมาลงที่นี่กันเยอะครับ ภายในรถก็จะเหลือผู้โดยสารไม่กี่คน ระยะเวลาที่รถใช้ในการเดินทางนั้น จากสถานีขนส่งเอกมัยไปลงที่แสนตุ้ง รถออกตั้งแต่ตี 5 7 นาทีถึงแสนตุ้ง 10:38 นาทีจอดที่บริเวณรถสองแถวจอดพอดีครับ ถ้าใครจะเดินทางกลับไปยังเอกมัย จุดขึ้นรถของเชิดชัยทัวร์นั้นก็จะอยู่ตรงข้าม โดยเรานั้นสามารถพิมพ์ค้นหาผ่าน Google Map ได้เลยครับ พิมพ์ค้นหาคำว่าเชิดชัยทัวร์แสนตุ้งก็เจอเลยครับ ถ้าจะไปเที่ยวเกาะช้างก็รอสองแถวที่บริเวณนี้แหละครับ คุณผู้ชมนั้นสามารถรับชมคลิปต่อเกี่ยวกับการเที่ยวเกาะช้าง ในคลิปนั้นผมได้อธิบายไว้หมดเลยครับ เดินทางง่ายไม่มีหลง และแนะนำที่เที่ยวด้วย หรือจะเป็นการเดินทางไปกับรถบริษัทอื่น ที่ไม่ใช่เชิดชัยทัวร์มีรถอะไรบ้าง ที่ผ่านแสนตุ้ง หรือไปส่งเราที่ท่าเรือเฟอร์รี่ เพื่อที่จะไปเที่ยวเกาะช้าง ในคลิปนั้นผมก็ได้อธิบายไว้ครับ สำหรับรถเชิดชัยทัวร์นั้นจะไม่มีบริการรับส่งเราที่ท่าเรือเฟอร์รี่ที่จะไปเกาะช้าง จะส่งเรานั้นถึงแค่ที่จอดรถสองแถว ให้เรานั่งต่อเพื่อไปลงท่าเรือเฟอร์รี่ และที่ท่าเรือเฟอร์รี่นั้นก็จะไม่มีรถบัสของเชิดชัยทัวร์ เราจะต้องนั่งสองแถวกลับมาณจุดเดิมครับ แต่ก็จะมีรถบัสที่เรานั้นนั่งจากท่าเรือเฟอร์รี่ไปลงที่เอกมัยสะดวกสบายมากครับ ไม่ต้องต่อสองแถวออกมาให้เสียเวลาและเปลืองเงินเพิ่มเติม ก็จะเป็นบขส999 รับชมคลิปต่อได้เลยครับ ผมใส่รายละเอียดไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ให้แล้ว และสุดท้ายรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปใหม่ๆและรับชมก่อนใคร และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ